สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ application เกี่ยวกับการเขียนหรือว่าพิมพ์ตัวหนังสือบนรูปนะคะ วันนี้จะเป็นแอปที่สามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเป็นที่นิยมมากเลยนะคะแอปนี้ นั่นก็คือแอปชื่อว่าใส่คำนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดเข้ามาก่อนนะคะ พิมพ์คำว่าใส่คำ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะคะ พอติดตั้งเสร็จเราก็เปิดเข้าไปใช้งานได้ เข้าไปที่หน้าแรกนะคะ จะเป็นให้เลือกรูปที่เราต้องการจะเขียนนะคะ อันนี้จะเป็นรูปที่ในแอปเขาให้มานะคะ ถ้าเราต้องการแล้วก็ติ๊กที่รูปนั้นได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้รูปที่แอปให้มา เราก็สามารถใช้รูปในตัวเครื่องเราได้นะคะ ให้เข้าไปที่คำว่าเขียนรูปในเครื่องนะคะ ก็จะขึ้น รูปขึ้นมานะคะ เราก็กดเลือกเข้าหน้านี้แล้วก็ติ๊กไป2ทีเพื่อสร้างบรรทัดในการเขียนคำนะคะ เมนูใช้งานอยู่ข้างล่างนะคะ ตัว F คือแบบตัวหนังสือที่เขาให้มานะคะ จะมีอยู่ประมาณ 110 ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ตัว T แรกจะเป็นสี ของตัวหนังสือที่เครื่องให้มาที่แอปให้มานะคะ ต้องการสีไหนเราก็จิ้มเข้าไปนะคะ ตัว T ตัวที่ 2 จะเป็นขอบสีของตัวหนังสือนะคะ เราปรับขนาดได้ด้วยการเลื่อนเส้นสีฟ้านะคะ ต้องการสีไหนก็จิ้มใช้นะคะ แล้วก็ปรับความหนาความบางของขอบ ส่วนตัว T ตัวที่ 3 จะเป็นสีพื้นหลังของตัวหนังสือนะคะ เหมือนเดิมก็คือถ้าต้องการสีไหนก็จิ้มไปสีนั้น แล้วก็ปรับที่เส้นสีฟ้า เพื่อเพิ่มความ กว้างความหนานะคะ ของสีที่เราเลือกนะคะ แล้วก็แป้นพิมพ์อันแรกนะคะ เรามาดู เรากดแป้นพิมพ์ตัวแรกนะคะ เพื่อที่จะพิมพ์ตัวหนังสือนะคะ เอาคำว่าอะไรดี มันจะพิมพ์2บรรทัดไม่ได้นะคะ เมนูนี้จะพิมพ์ได้ทีละบรรทัดนะคะ โอเค ถ้าเราจะพิมพ์บรรทัดที่ต่อไปเราก็จิ้มไป2ทีเหมือนเดิมนะคะ เพื่อสร้างบรรทัดขึ้นมานะคะ แล้วก็ลบตัวหนังสือด้วย ถ้าไม่ลบมันก็จะพิมพ์ต่อคำว่าสวัสดีนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นพิมพ์ตัวหนังสือภาษาไทยกันบ้างนะคะ โอเค บรรทัดที่3ก็เหมือนเดิมค่ะ จิ้มไป2ทีเพื่อสร้างบรรทัดใหม่ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ลบนะคะ มันก็จะต่อคำว่าสวัสดี ถ้าผิดตัวหนึ่งก็ต้อง ลบ เพราะถ้าเราพิมพ์ไปเรื่อยๆนี่เราก็ต้องมาไล่ลบหมดทุกตัวนะคะ มันไม่สามารถที่จะจิ้มไปที่ตัวที่เราผิดแล้วก็ทำการลบได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาทำการตกแต่งตัวหนังสือที่เราได้พิมพ์ไปแล้วนะคะ เลือกใช้ตัวหนังสือก็กดคำว่าตัว F นั่นนะคะ ก็เลือกใช้แบบไหนที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวหนังสือนะคะ ที่เขาให้มา มีประมาณ 110 ตัว พิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราเลือกตัวที่เราชอบนะคะ ชอบตัวไหนก็จิ้มไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นตามแบบ โอเค เราชอบแล้วนะคะ เราจะขยายตัวหนังสือก็ใช้นิ้วลากเหมือนเราปรับแต่งหน้าจอธรรมดาเนี่ยนะคะ เพื่อปรับขนาดตัวหนังสือ แล้วก็ต่อไปก็ตัว T ตัวแรกนะคะ เลือกสีของตัวหนังสือนะคะ ต่อไป ก็เป็น T ตัวที่2นะคะ จะเป็นขอบตัวหนังสือ ถ้าตัวที่3ก็เป็นพื้นสีนะคะ แต่งจนเราพอใจ ต่อไปเป็นตัวหนังสือภาษาไทย อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวหนังสือภาษาไทยนะคะ มีหลายลวดลายให้ใช้เหมือนกันนะคะ เราก็เลือกมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ทำการแต่งสีไปที่ตัวทีแรกนะคะ แล้วก็แต่งขอบตัวหนังสือนะคะ ตัวทีตัวที่2ปรับขนาดตัวหนังสือก็ลูดนิ้วเข้าลูดนิ้วออกนะคะ จัดขนาดตามความต้องการ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีตัวที่2ก็จะเป็นขอบตัวหนังสือ แล้วก็ทีตัวที่3นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นสีขาวนะคะ ลองไปปรับเล่นดูนะคะ อันนี้ก็ภาษาไทยเหมือนกัน จะเป็นเมนูที่ใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ก็คือปุ่มสัญลักษณ์ตัวแรกเป็นแป้นพิมพ์นะคะ จะใช้พิมพ์ แล้วก็สัญลักษณ์ตัวที่2ตัว F นะคะ จะเป็นแบบตัวหนังสือนะคะ ตัว T ตัวแรกจะเป็นสีของตัวหนังสือ ตัว T ตัวที่2จะเป็นขอบเส้นนอกของตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ตัว T ตัวที่3จะเป็นพื้นสีของตัวหนังสือนะคะ พื้นแบ็กกราวด์ข้างหลังนะคะแล้วก็จัดแต่งนะคะให้ได้ขนาดให้ได้พอดีกับสัดส่วนของรูปภาพนะคะ เมื่อจัดแต่งเรียบร้อยแล้วเราก็กดเซฟข้างล่างนะคะ เครื่องหมายถูกข้างล่างนะคะ มุมล่างขวานะคะ ก็เป็นว่าจบแล้วนะคะ การตกแต่งตัวหนังสือภาษาไทยภาษาอังกฤษในแอปเดียวกันนะคะ application ชื่อว่าใส่คำนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วย เพื่อที่จะได้ทยอยนำแอปอื่นๆมานำเสนอให้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ